สวัสดีค่ะ ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เหมยเล็กทีวีค่ะ วันนี้เหมยเล็กจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของกระต่ายน้อยน้องลูน่านั่นเอง ลูน่ามาแล้วนะคะ ขึ้นมาที่ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเมาส์มอยกันเรื่องของกระต่ายผลัดขนค่ะ
คือจะบอกว่าเราเคยทำคลิปเกี่ยวกับกระต่ายผลัดขนเอาไว้แล้วนะคะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็เออยังมีการ ดี เอ็ม มาถามหมวยนะคะว่าทำยังไงบ้างไปหาร้านที่ไหนเวลากระต่ายผลัดขนอะไรต่างๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเมาส์มอยเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าการจัดการกับกระต่ายผลัดขนต้องทำยังไงจริงๆเราทำคลิปเต็มเอาไว้แล้วนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเมาส์กันว่าช่วงนี้เนี่ยลูน่าเขาผลัดขนหมวยพาไปหาที่ไหนบ้างแล้วก็อาการเป็นยังไงบ้างนะคะ
ช่วงนี้นะคะลูน่าผลัดขนแบบเยอะมากๆ อันนี้คือที่เพื่อนๆเห็นคือลูน่าเนี่ยเขาไปทำสปามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ขนลูน่าเยอะมากจริงๆนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยลูน่าเนี่ยมีน้ำหนักตัวถึงเก้าร้อยกรัมนะคะ ซึ่งเยอะกว่าปกติเยอะมากๆเลย แล้วพอหมวยพาไปสปานะ ลูน่าก็น้ำหนักกลับมาปกติที่เจ็ดร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ก็คือหายไปขีดกว่าๆเลย เพราะว่าขนน้องเยอะมากนะคะ คร่าวๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เออมีปัญหาเหมือนกันช่วงนี้ที่กระต่ายผลัดขนเนี่ย อาการก็คือเราจะรู้ได้เลยเพราะว่าขนมันจะเยอะกว่าปกติเยอะมากๆแบบว่ามันจะฟุ้งทั่วห้องเลยนะคะ แม้กระทั่ง เอ็น ดี ที่เป็นแบบพันขนสั้นหรือว่าพวกหลอบที่ขนสั้นนะ แต่ว่าเวลาผลัดขนเนี่ยขนก็จะเยอะมากๆฟุ้งทั่วห้องเลย แล้วก็จะมีอาการที่ไม่ค่อยดีกับน้องเท่าไหร่เวลาผลัดขนแล้วถ้าเกิดเราไม่ดูแลเนาะ เพราะว่าก็อย่างที่หมวยเคยทำคลิปไปเนาะ ก็คือน้องจะมีอาการแบบท้องอืดได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับเลียขนตัวเองเข้าไปเกิดก้อนขนข้างใน การขับถ่ายก็จะไม่ปกติ อื้อน้องก็จะเล็กลงหรือว่าเป็นอืดสายสร้อยนะ ถ้าเราดูแลดีๆนะคะ น้องก็จะกลับมาสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะลูน่าก็กลับมาเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมแล้วหลังจากที่ไปสปามาสำหรับร้านที่หมวยพาไปสปานะคะ ล่าสุดจะเป็นลับบิโตะคาเฟ่ อันนี้ไปมาหลายครั้งแล้วนะคะ อยู่ที่สุขุมวิทร้อยหนึ่งค่ะ แถววชิรธรรมสาธิตนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะไปเนี่ยก็แนะนำว่าให้โทรไปก่อนนะ เพราะว่าคิวค่อนข้างเยอะมากๆเลย โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ หรือว่าบางทีเขาจะมีคาเฟ่อะไรอย่างงี้เนาะ บางทีเราต้องโทรไปจองคิวก่อนนะคะ บางทีเนี่ยหมวยก็ไม่ได้คิวนะคะ ก็คือไม่ได้ไป เราไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากเขานะ แต่ว่าเราจะมาแนะนำเพราะว่าขนลูน่า ช่วงที่ผลัดขนน่ะหมวยแบบหวีทุกๆวันนะคะ หวีเยอะมากๆ แต่ว่ามันก็ไม่หมดไม่สิ้นสักทีมันก็ผลัดมาเพิ่มผลัดมาเพิ่มตลอด เราก็เลยไม่รู้จะทำยังไง แล้วคือขนเขาเยอะแบบเดินนิดเดียวขนร่วง เดินนิดเดียวขนร่วง ออกมาเป็นแบบกระจุกกระจุกเลยอะค่ะเพื่อนๆ เราสามารถดึงขนเขาออกมาเป็นก้อนๆได้เลยเต็มไปหมดเลยนะคะ หมวยก็เลยพาไปที่แลบบิโตคาเฟ่ค่ะ เดี๋ยวหมวยจะขึ้นรูปให้ดูนะ คือจะเป็นรูปที่ทางคาเฟ่ส่งรูปมาให้นะคะ ที่เขาแบบหวีขนน้องลูน่าออกมา คาเฟ่เขาเมาส์มาว่าน้องลูน่าเนี่ยขนเยอะเท่ากับกระต่ายฮอลแลนด์ล็อบตัวใหญ่สองตัวเลย คือต้องหวีเยอะมากๆจนแบบกว่าจะหมดอ่ะ เพราะว่าขนน้องร่วงเยอะมากๆเลยนะคะ แบบขนหนามากๆ ทั้งที่เราหวีทุกวันนะ แต่แบบเออดีใจมากเลยที่แบบพาน้องไปสปา เพราะว่าเราไม่มีทางหวีได้เยอะขนาดนั้นน่ะ ขนาดเราหวีทุกวันน่ะ ขนมันก็ออกมาไม่เยอะขนาดนั้น และคือร้านเขาก็ไม่ได้ตัดขนหรืออะไรนะ แค่หวีอย่างเดียว แต่ว่าเขาอาจจะมีเทคนิคอะไรที่เราไม่รู้นะคะ ก็เขาเขาหวีได้ดีกว่าเราว่าง่ายๆ แล้วก็ตัดเล็บอะไรเรียบร้อย พี่เขาก็แบบใจดีด้วย เขาแบบเป็น shelter กระต่าย เขาก็จะรู้เรื่องกระต่ายดีมากๆเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะพาน้องไปสปา หมวยแนะนำว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ จะไปแบบหวีขนที่ไหนก็แล้วแต่แนะนำว่า บอกเขาเลยว่าไม่อาบน้ำแบบเปียกนะคะ เพราะว่าบางที่ไม่รู้ ถ้าเกิดเขาพาน้องกระต่ายเราไปอาบน้ำเปียกอะไรเงี้ย มันเสี่ยงช็อกเสี่ยงเสียชีวิตได้นะ แต่ก็จะมีร้านที่เขารับแบบเปียกแล้วเขาแบบมีความรู้อะไรเงี้ย อันนี้หมวยไม่แน่ใจจริงๆ แต่ไม่ไม่เคยทำนะคะ ส่วนถ้าใครที่จะพาน้องแบบไปหวีขนไปแบบตกแต่งขน แนะนำว่าบอกที่สปานะคะว่าไม่ให้กำจัดขนที่แบบตรงอุ้งเท้านะคะ แบบบางที่เนี่ยเขาจะเอาแบตเตอเลี่ยนใช่ไหม แล้วก็แบบทำเหมือนน้องหมาเอาขนที่อุ้งเท้าออก ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะกระต่ายนะคะ เขาควรจะมีขนที่อุ้งเท้าเอาไว้ในการแบบ support เวลาเขาเดิน เพื่อให้อุ้งเท้าเขาเนี่ยไม่อักเสบนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็แนะนำเพื่อนๆเลยว่าให้บอกกับที่สปาไว้ด้วยว่าไม่เอาขนที่อุ้งเท้าออกนะคะ แล้วเวลาตัดเล็บเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าสปาที่เขารับกระต่ายเขาจะรู้อยู่แล้วว่าต้องตัดตรงสีขาว ไม่ตัดตรงสีแดงสีชมพูอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งล่าสุดที่หมวยพาน้องไปแลบิโตทำดีมาก คือแบบขนหายไปเยอะมากๆ แบบน้องตัวโล่งขึ้นเยอะ แล้วก็แบบน้ำหนักลงไปเยอะเลย เพราะว่าเอาขนออกไปเยอะมาก แต่จะบอกว่าน้องเนี่ย คือทุกครั้งที่พาไปสปาไม่ว่าจะที่ไหนนะ น้องจะงอนหมวยมาก คือไม่รู้เพื่อนๆเป็นไหมเวลาแบบเราหวีขนเขาหรืออะไรเงี้ย เขาจะงอน คือเขาไม่ชอบหวีขนไม่ชอบตัดเล็บอะไรพวกนี้แล้วพอเราทำเขาจะงอน แต่ที่มันจะงอนไปกว่านั้นก็คือเราพาเขาไปทำข้างนอก พี่เขาบอกว่าน้องไม่ดิ้นไม่อะไรเลยแบบน่ารักมากยอมทำทุกอย่าง แต่พอกลับมาถึงบ้านคือเรารู้เลยว่าเขาไม่ปกติ คือแบบเขาหนีเราไปเลยแบบไม่ยอมให้อุ้มไม่ยอมให้จับแบบไปอยู่ในโลกส่วนตัวใต้โซฟาของเขาไปเลยนะคะ คือรู้เลยว่างอนนะแบบเวลาทำสปาเบาๆแบบหวีขนเล็กน้อยตัดเล็บนิดหน่อยจะงอนไปหนึ่งวัน แต่ถ้าแบบอย่างไปรับบิโตะเขาจะทำความสะอาดแบบเคลียร์มาก จะงอนไปเลยหายไปเลยสองวัน ก็คือจะไม่ยุ่งกับเรา คือเราให้อาหารเราถึงจะวิ่งมา แล้วกินเสร็จก็รีบวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หลังจากนั้นก็กลับมาเป็นปกติค่ะ เพื่อนๆแบบมีประสบการณ์กระต่ายงอนอะไรก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะ แล้วก็เวลาเดินทางไปเนี่ยอย่าลืมพกน้ำแล้วก็พกอาหารไปด้วย บางทีน้องเนี่ยอาจจะเครียดไม่ยอมกินอาหารเม็ด อาจจะต้องเอาพวก Rabbit Care Critical Care แล้วก็สลิงเนี่ย ผสมกับน้ำเอาไปป้อนด้วย เพราะว่าบางทีเขาไม่ยอมกิน เราก็ต้องบังคับผ่านสลิงนะคะ แบบไม่ยอมกินหญ้าไม่ยอมกินน้ำไม่ยอมกินอาหารเม็ดอะไรเงี้ย แต่อย่างที่แรบบิโตเนี่ยน้องยอมทานหญ้าที่แรบบิโตก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็คือวันนั้นเนี่ยเราลืมเอาน้ำไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้เอาสลิงไป พี่ที่คาเฟ่เขาก็ใจดีมากเลยให้สลิงแล้วก็ให้น้ำน้องมาด้วยแถมมาด้วยนะคะ เออ แล้วเราจะบอกว่ามันมีแบบว่าหลายคนนะคะ เอาขนกระต่ายเนี่ยไปทำเป็นแบบไหมพรม หรือว่าไปทำเป็นตัวกระต่ายเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำเป็นก็คอมเมนต์มาบอกนะ หรือว่าลงลิงก์ที่เคยดูคลิปอะไรอย่างงี้มาได้นะคะ คือมันน่ารักมากเลยบางคนเขาเอาขนกระต่ายที่ร่วงอ่ะ เอาไปทำเป็นตุ๊กตากระต่าย แล้วก็เป็นหน้าตาเดิมกับกระต่ายเรา เพราะว่ามันขนสีเดียวกัน อย่างสมมติเป็นขาวเทามีสีขาวตรงนี้ สีเทาตรงนี้ เขาก็จะเลือกขนสีเทามาโปะโปะไว้ตรงนี้ แล้วก็สีขาวไว้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย น่ารักมากนะคะ ช่วงนี้คือหอมกระต่ายขนาดแบบว่าหวีไปแล้วมันก็ยังมีเหลือบ้างนะ เพราะมันร่วงออกมาเรื่อยๆใช่ไหม จมูกก็จะติดขน ปากก็จะติดขนนะคะ ช่วงที่ผลัดขนน้องจะขนเยอะมากๆเลย โอเคค่ะ วันนี้เหมยเล็กกับลูน่าต้องลาไปก่อนนะคะ มีข้อสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่เวลาหมวยอุ้มกระต่ายจะอุ้มประมาณนี้นะคะ เป็นวิธีการอุ้มที่ถูกต้องแล้ว น้องก็จะปลอดภัยด้วยนะคะ ห้ามหิ้วหูนะ ไปก่อนนะ อันนี้เป็นตุ๊กตากระต่ายที่ลูน่าไม่เล่นค่ะ ซื้อมาแล้วลูน่าไม่เล่นเลย <laughs> หนูเศร้าจังเลยพี่ลูน่าไม่ยอมเล่นด้วยค่ะ เนี่ยพอผลัดขนสีก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงท้องเขากลายเป็นแบบขาวๆเฉยเลย หนูสีเปลี่ยนไปเรื่อยๆให้เหมือนมีเซอร์ไพรส์ไปเรื่อยๆเลย <laughs> งำ ถูกไหมล่ะลูก อุ๊ย